ก็สวัสดีนะครับ หลังจากไม่ได้อัพคลิปนาน ประมาณ 1 เดือนได้ ช่วงนี้ก็จะอัพ ประมาณนี้นะครับ เดือนละคลิป เพราะว่า ไม่รู้จะอัพอะไร เนื้อหาที่สอนใน channel ก็เริ่มตันแล้ว เพราะว่าถ้าเรียนหมดนั้นได้ก็สามารถเป็นเว็บ WordPress Developer ได้แหละ นะครับ แต่ก็จะพยายามหาเนื้อหามาสอนเรื่อยๆนะครับ พยายามไม่อยากสอนให้มันยากมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะ เรียนกันไม่ไหวนะครับ ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้จะเป็น WordPress Developer เรียนแค่ EP แรกที่ผมสอนไปก็ทำเว็บได้แล้ว แต่ถ้าใครอยากจะมาสาย WordPress Developer ก็ต้องเรียนฝั่งที่เป็น code นะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ การสร้าง plugin ใช้เองนะ หลักการง่ายๆของ plugin มันก็คล้ายๆกับการเขียน function ในไฟล์ function หรือการทำ widget เมื่อครั้งที่แล้วใน EP ที่แล้ว หลักการคล้ายกันมันต่างกันแค่ plugin อันเนี้ยมันสามารถเอา zip ออกมาแล้วก็ไป install ลงที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ อย่างบางคนก็อาจจะถนัดที่จะเขียน function เป็นในรูปแบบของ plugin ก็คือยกก้อน plugin ก้อนนี้ไว้เลยก้อนหนึ่งเขียนเฉพาะ function ที่เรา custom ขึ้นมา ไว้ในนั้น เก็บไว้ดูในนั้นง่ายๆ หรือบางคนอย่างผมถนัดเขียนในไฟล์ function ผมก็จะ new ไฟล์ function ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ แล้วก็ include เข้าไปใน function call ผมก็จะเขียนในไฟล์ function แบบนั้น แล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่ชอบ หลักการเขียนก็คล้ายๆกัน กับ function กับ widget นั่นแหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เนื้อหารอบนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็ ตั้งใจดูแล้วกัน ทีนี้ Document มันมีมากมายนะครับ ผมก่อนที่ผมจะสร้าง plugin นะครับ แล้วก็ ไปที่โฟลเดอร์งานก่อน เนี่ยผมเปิดไว้แล้ว นะครับถนนหน้าหอผมเป็น MotoGP นะครับ drag bike ทางตรง 400 เมตรพอดีเป๊ะนะครับ โอเค ทีนี้ ผมก็จะไปที่โฟลเดอร์ my web ของผมนะ ได้อัพไปได้ C เลยกัน ได้ C นะครับ ได้ C XAMPP htdocs แล้วก็ไปโฟลเดอร์ my web ของผมเอง แล้วก็ไปที่ wp content แล้วก็ plugin ตรงนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ตรงนี้คือโฟลเดอร์ plugin ทั้งหมดที่อยู่ใน WordPress ของเรานะครับ ที่เรา install เข้าไปนั่นแหละ ทีนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ของผม ชื่อว่า my plugin my plugin ชื่อนี้ ทีนี้ใน my plugin เนี่ย ผมก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์ ให้ตั้งชื่อเดียวกับโฟลเดอร์นะครับ My plugin .php ย้ำว่าให้ตั้งชื่อเดียวกับโฟลเดอร์นะครับ ไฟล์แรก เพื่อเป็นการเอาไว้ดึงมันมาโชว์ นะ ทีนี้ใน my plugin เนี่ย ผมจะใส่ comment ซึ่งเป็นของ WordPress ที่เขากำหนดมา ผมจะดู document ของ WordPress นะครับ หาไม่ยากครับ เนี่ยพิมพ์ไปเลยก็ได้ how to create plugin WordPress มันก็มีสอนให้แล้วแบบง่ายๆนะ แต่วันนี้ผมจะสอนแบบ advanced นิดนึง โอเค ก่อนอื่นเราต้องเตรียมไฟล์ เราจะทำการ บอก WordPress กันว่าเรามี plugin ใหม่นะ โดยใช้คำสั่งนี้ครับ ปึ๊บ ผมก็จะวางลงไป เป็นคอมเมนต์แบบนี้ครับ ก็คือเป็นการบอกว่า WordPress เนี่ย บอก WordPress ว่าเรามี plugin ใหม่ เราก็ตั้งชื่อ plugin ไปเลย my plugin นะ this is my plugin อันนี้มันจะไปโชว์ใน backend นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าโชว์ตรงไหน author คนที่สร้างมันขึ้นมาครับก็ผมใส่ไป Cool Com เราอาจจะใส่เพิ่มเป็น plugin URI ก็ได้นะครับ plugin UR พิมพ์ใหญ่นะครับ ใส่ไป https เหมือนกับว่าเป็นลิงก์ อ้างอิงอะ reference เอ้ยไม่ใช่ลิงก์เครดิตของ plugin นี้ว่ามาจากไหนครับ ผมก็ใส่ไป www.coolcom หรืออาจจะผมอาจจะใส่แกล้งใส่เป็น channel ผมเองก็ได้ นะ YouTube เสียเวลาอีก โอเค โอเค ผมใส่แบบนี้เลยแล้วกันนะ เอาง่ายๆ ผมวางไปเลย ปึ๊บ นะ แล้วก็ author URI ก็ใส่ได้นะครับ นี่เราวางอันเดิมก็ได้แล้วแต่แบบนี้ ทีนี้เราไปเช็คที่ backend ชื่อว่ามาได้ยัง refresh ดูครับ เห็นไหมครับ my plugin this is my plugin นะ It make a new admin menu link แล้วก็ by Cool Com ปุ๊บ ก็จะคลิกไปลิงก์ channel ผมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ visit plugin ก็คือเกี่ยว detail มัน นะผมก็ลิงก์ไปที่นี้เหมือนเดิม โอเค เราก็กด active ได้เลย เนี่ยพอกด active ปุ๊บ มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่ายังไม่ได้เขียนเลยเลย ยังเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ เนี่ยเราสามารถ ตอนนี้เราสามารถ zip มันสามารถ zip ไฟล์เนี้ยโฟลเดอร์เนี้ยออกไป แล้วก็ไป install plugin ปกติที่เราเคย install กันนะครับ ได้เลย สมมติเราทำ plugin ขึ้นมาเราแจกเพื่อน เราก็ zip ออกไปแล้วก็ให้เพื่อนไป install ลง คลิกขวา zip อันนี้ผมไม่สอน zip นะครับ น่าจะทำเองได้ โอเค เข้ามาทำต่อ ทีนี้ถ้าเอาง่ายๆเลยเนี่ย ตอนนี้เราสามารถเขียน plugin ได้ละเนี่ยตรงเนี้ย หลังจาก code ชุดเนี้ยด้านล่างเนี่ย เราสามารถเขียน function อะไรก็ได้เลยนะ ปิดคอมเมนต์ให้เรียบร้อยแล้วเราก็เขียน function ได้เลย แล้วมันก็จะทำงานเลยอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆผมเขียน function อะไรดีอะ register menu แล้วกันผมไปยืมมาสักอันหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ ให้ดู ว่ามันสามารถรันได้เลยอันนี้ปึ๊บ อันนี้ดูก่อนยังไม่ต้องทำตามนะครับ ให้เข้าใจก่อนว่าอ่ะเราสร้าง iPhone นี้ขึ้นมาไอโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาไฟล์นี้ขึ้นมา มันสามารถใช้ได้จริงๆนะผม register menu ตัวนี้ลงไป ผม save แล้วผมไปดูซิว่ามันมาไหม มันจะไปอยู่ในที่เมนูนะครับ เมนู appearance menu นี่ครับ primary menu footer menu มันก็คือ 2 นี้ที่ผม register ลงไปนะครับ มันสามารถทำงานได้เลยนะ หรือจะเขียนเป็น add action หรือว่า add filter ก็ได้อย่าง document ที่เขาให้มาเนี่ยเขาสอนอยู่นะครับ ว่าให้ require one อันนี้เดี๋ยวผมสอนที่หลัง เอาแบบวางแบบดื้อๆก่อน วางแบบไม่สนใดๆ ฉันจะใช้ไฟล์นี้เลย ดูซิว่าจะทำยังไง ว่ามันจะขึ้นไหมอ่ะ อันนี้ผมเขียนตาม document add action admin menu อันนี้ก็คือเมนูที่อยู่ admin menu เนี่ย เป็น API ของ WordPress นะครับ มันคือเมนูด้านข้างนะครับนะ แล้วก็ตามด้วยชื่อ function ที่เราจะเขียน เขียนอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ detail ข้างในมันว่า add menu เนี่ยชื่ออะไรนะ มีเมนู option manage option อะไรนะครับ แล้วก็มีเพจไหม อันนี้ค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ผมไปดูซิว่าเมนูมันเพิ่มมาไหมเห็นไหมครับ my first plugin เนี่ยครับ เราสามารถสร้าง plugin ได้แล้ว ก็แค่สร้างโฟลเดอร์มันสร้างชื่อแล้วก็เอา code คอมเมนต์ชุดนี้มาวางนะ แล้วก็อยากจะเขียน function อะไรก็เขียนลงไป หลักการเดียวกับการที่เราเขียน function ในไฟล์ function เหมือนกันเป๊ะ เราสามารถเขียนอะไรลงไปตรงนี้ก็ได้ ทีนี้ plugin ก็ทำงาน กลายว่าเราก็มี plugin ของตัวเองแล้ว ทีนี้ อันนี้คือแบบทำแบบลวกๆนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าที่ทำอยู่เนี่ยคือแบบลวกๆ ถ้าแบบเรียบร้อยแบบ developer เขาทำกันเขาก็จะมีการ require มันขึ้นมานะครับ require one แบบนี้มันขึ้นมา แล้วก็ตามด้วย path มันนะครับ ขออนุญาตก๊อปนะครับเขียนพิมพ์ เนี่ยตาม document มันเนี่ยมันจะมี code require one ตรงนี้ ปึ๊บ require one plugin dir path ไฟล์อันนี้ไม่ต้องลบนะครับมันคือเซตเนี่ยต้องใช้มันจะดึง path ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ใน local host หรือว่าบน host จริงมันก็จะดึง URL นี้มาให้อัตโนมัติ ส่วนตรงนี้ให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ ขึ้นมาแล้วก็ชื่อไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เรามาลองทำตามดู ผมก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ปึ๊บ มันอยู่ใน my plugin my plugin แล้วก็ผมสร้างโฟลเดอร์ include ขึ้นมาฟึบและใน include มีไฟล์ที่ชื่อ ตัวย่อ my first plugin ของเขาเนี่ย mfp function นะครับ อยู่ข้างในผมก็จะสร้างขึ้นมาเป็น new file ปึ๊บ .php มัน .php อยู่แล้วเนาะ ปึ๊บแบบนี้ ไฟล์ชื่อนี้ส่วนในนี้ เราค่อยมาใส่ function เมื่อสักครู่นี้ครับ เราไปดูก่อนว่ามัน error ไหม ปึ๊บ error ไหมไม่มี error นะครับ plugin ทำงานปกติ ทีนี้ ในส่วนของ my first plugin function เนี่ย เราก็เขียน PHP ได้เลยปกตินะครับเหมือนกับเมื่อกี้เลยเราก็ไปก๊อปมา อันนี้ ต้องขออภัยถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับจะงงเพราะว่า ไอ้ function ที่ผมเขียนเอามาจากไหน <laughs> นะ ทำไมผมไม่เข้าใจขออภัยนะครับไปย้อนดูคลิปเก่าก่อน จะได้เข้าใจว่าการเขียน function เขียนยังไงการ add action การ add filter การ add shortcode อะไรพวกนี้มันเขียนยังไงของ WordPress นะครับ อันเนี้ยถ้าเขาดูตรงนั้นเสร็จแล้วค่อยมาดูตรงนี้นะครับถึงจะทำได้ โอเคอันนี้ผมก็ add เมนูขึ้นมา เมนู admin นะครับเมนู admin ขึ้นมา add action เมนู admin function ชื่อนี้แบบนี้ ดูซิว่ามันทำงานไหมโดยการ require ไฟล์นี้มาที่นี่นะครับ แล้วก็ไปดูซิว่า เมนูเราจะเพิ่มมาไหม เห็นไหมครับเพิ่มมาเหมือนเดิม หลักการคล้ายกันหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวเราจะเขียนหลายไฟล์ทำไมให้มันจำยากเนี่ย คือต้องบอกว่าถ้าเราเขียนตรงเนี้ยแล้ว มีคนมาเขียนงานต่อจากเราแก้งานต่อจากเรามันงงครับมันรกเราแยกเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไปเลยมันจะง่ายกว่านะ โอเคทีนี้มันมีอะไรต่อมันมีบอกว่า admin menu bar ตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมมันจะมี include ตรงนี้ แล้วก็มีไฟล์เพิ่มมาตรงนี้คืออะไรมันคือหน้าเพจนะครับ มันคือหน้าเพจสำหรับเมนูนี้ที่เราจะทำเนี่ย เราไปทำตาม document มันให้ครบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วผมแปะ document นี้ไว้ให้นะครับ ก็ให้ไป create ไฟล์นะ create ไฟล์เพิ่ม ตรงนี้ อยู่ใน include create ไฟล์ขึ้นมา ชื่อนี้ .php ปึ๊บ แล้วก็ในนี้เราไปคลิกเข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ code ตาม document ลงไปนะมันบอกชื่อนี้ให้ใส่นี้ลงไปฟึบลองดูวางไปปุ๊บ กด save เป็น div warp ธรรมดาแล้วก็ hello this is my plugin ก็ลอง refresh ดูซิว่ามันจะใช้งานได้ไหมผมคลิกเข้าไปที่ my first plugin อ้าว ไม่ทำงาน ดูซิว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ไฟล์นี้อยู่ใน include นะทีนี้ที่มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า URL มันไม่ถูกนะครับ จริงๆแล้ว อันเนี้ยมันยังไม่ครบ จริงๆมันต้องเพิ่มข้างหน้าไปด้วยว่า ชื่อโฟลเดอร์ plugin เราครับ my plugin นะครับ แบบนี้ my plugin แล้วก็ลอง refresh ดูว่ามันมาไหมนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหม hello ตามนี้เหมือนกับไฟล์นี้เขียนไว้เลยแบบนี้ hello this is my plugin first page เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ ในการ require one file เข้ามานะครับในการ require มันเข้ามา อันนี้คือเป็นแบบที่2นะครับ ย้ำนะแบบแรกคือเขียนตรงนี้เลย แบบที่2คือ require เข้ามา แบบที่3แบบสุดท้ายที่ผมชอบใช้นะครับ ก็คือการ include เฉยๆนะอันนี้ผมไม่เอาแล้ว ผมคอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วกัน ผมใช้การ include นะครับปึ๊บแบบนี้แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสักชื่อหนึ่งไม่ให้ซ้ำกันเดิมนะครับ จะได้แยกไป controller slash slash อะไร slash ชื่อไฟล์นะครับ สมมติผมจะทำ function มานี่แล้วกัน mfp function ยืมมันบนมานะครับยืมตัวนี้มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อีกวิธีหนึ่งเป็นแบบนี้ ผมจะ include นี่มานะแล้วก็ข้างในไฟล์เดี๋ยวก็ไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนปึ๊บผมไม่ใช้ include แล้วนะ ผมจะใช้ตัวนี้แทน controller นะครับ แยกกันนะ ใน controller มีไฟล์นี้อยู่ข้างใน ย้ำอีกทีอันนี้เป็นแบบที่ 3 นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีไฟล์นี้อยู่ข้างใน ทีนี้เราจะเขียนเป็นแบบ คลาสนะครับ เป็น plugin แบบคลาสก็เริ่มต้นที่ คลาสนะครับ เปิดแท็ก PHP แล้วก็ คลาส แบบนี้ ตามด้วยชื่อคลาสเราจะทำอะไรดีล่ะ สมมติผมจะเพิ่ม sub menu แล้วกัน sub menu ก็ตั้งชื่อว่า sub menu แบบนี้ นะครับ sub ตัวใหญ่ก็ได้ ชื่อคลาสนะ sub menu ปึ๊บ ส่วนตรงนี้เราก็ จะ add action นะ add action ไปเลย function เราชื่ออะไร ทีนี้ add action เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าใส่ยังไง มันจะใส่อย่างนี้นะครับ มันก็จะใส่ ชื่อ event ตามด้วย array เว็บแล้วก็ this dollar sign this นะครับ this แล้วก็ คอมมาแล้วก็ตามด้วยชื่อ function นั้นๆ โอเค เตรียมไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ลืมไปคำสั่งหนึ่งใน add action เนี่ยเราต้องใส่นี้เลยครับ function เว้นวรรค underscore double underscore นะครับ construct ปึ๊บ แบบนี้ ปีกาเปิดแล้วก็ ปีกาปิดครอบไว้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ชื่อ function ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราใส่เป็น admin เมนู เพราะผมจะทำ sub menu ก็เลยต้องเขียนว่า admin menu อันนี้สำหรับแบบคลาสนะครับ ก็จะมีชื่อคลาส ชื่อ function ที่เอาเรียกง่ายคือตรงนี้ส่วนนี้คือส่วนที่ query ส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่เป็น ชื่อ function นะครับ ทีนี้ตรงชื่อ function เนี่ยผมจะทำ sub menu ใช่ไหมผมขอไปหา doc มันมาเปิดไว้แล้ว เนี่ย doc ของการสร้าง sub menu มันเขียนยังไง ตรงนี้ sub menu ผมก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับ ชุดนี้ปึ๊บ ผมวางลงไปป้าบก็ให้ ลบไปไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมลองทดสอบว่าเราไม่มี public ที่ว่ามันทำงานไหม sub menu นะครับ ตอนนี้ผมจะ register sub menu ลงไปนะอันนี้คือ code ของ WordPress นะครับ register sub menu add sub menu ไปที่ไฟล์ option general อยู่ใน backend นะครับ เดี๋ยวบอกชี้ให้ดูอยู่ตรงไหน โดยชื่อ sub menu นั้นชื่อนี้ subtitle นะ แล้วก็มีหน้าของมันเนี่ย มี subtitle มี slug มีอะไรพวกเนี้ย ของมันอยู่ที่ function นี้ คือ callback function นะ อันนี้มีชื่อมี slug พอมีครบสุดท้ายนี่ก็คือเป็นชื่อ callback function นี้ มาที่ function นี้นะครับ function นี้จะมีอะไรบ้างก็คือเวลาคลิกเข้าไปที่ subtitle ก็จะมี content ตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วเราก็เอานะครับ เอาชื่อ function ไปใส่ในนี้ ปุ๊บแบบนี้ไปใส่ตรงนี้ ทีนี้ต่อมายังไม่เสร็จนะครับ come back ออกมาด้านนอกตรงนี้ให้เราตั้งชื่อตัวแปรหนึ่งชื่อ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็นอะไรดีอะ sub menu แล้วกัน sub menu เท่ากับ new มันเป็น object เนาะมันต้องมี new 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 ตามด้วยชื่อ class นะครับเนี่ยชื่อ class ปึ๊บ แบบนี้ ลองดู save ลอง test ดูที่ว่ามาไหม ปึ๊บไปที่ general option ไปที่ setting นะครับ เห็นไหมครับ นี่ subtitle มาแล้ว คลิกไปก็จะเป็นหน้า subtitle text ที่เรา ใส่ไว้ ตรงนี้ เห็นไหม subtitle ลองแก้ดู เผื่อคิดว่าไม่ใช่ใส่ 55 ไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ อันเดียวกันนะ general option general ก็คือ setting นั่นเองนะ .php เห็นไหมครับ sub add sub menu ไปที่ option general .php โดยที่ sub title ชื่อนี้เป็นชื่อมัน เป็นชื่อ subtitle ชื่อนี้นะครับ สองอัน มันเป็นอะไรอะ singular กับ ผมจำไม่ได้แล้วสองชื่อนะครับ แล้วก็ manage option ส่วนนี้ นะครับส่วนนี้ทั้งหมดแล้วก็ slug มัน นะ แล้วก็ redirect ว่าจะให้ไปหน้าไหนก็ใส่ code แบบนี้เลยเนี่ย add list sub menu page callback function ชื่อนี้ แล้วก็ echo อะไรก็ว่าไป เห็นไหมครับ อันนี้คือเขียนแบบคลาสนะ ก็จะเขียนแบบนี้ สมมุติว่า มันมี function ใหม่มา เราก็มาเขียนต่อตรงนี้ได้เลย function อะไรก็ว่าไป function blah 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 นะ function เมนู function add สมมุติครับเมนู นี่ผม test ให้ดูนะครับ สมมุติเราเขียนเพิ่มไป เราก็ใส่ function เข้าไปในนี้ได้เลย เขียนใส่อะไรพวกนี้ลงไปในนี้ แล้วก็เอาชื่อ function นี้ ไป add action เหมือนกับอันบนนะครับ ปึ๊บ ทำคล้ายๆกันครับเนี่ย อันนี้เป็น admin menu จริงๆคือมันเสร็จแล้วนะนี่ผมแค่ลองทำเพิ่มให้ดูเฉยๆ array นะ this ปึ๊บแบบนี้ แล้วตรงนี้เราก็จะใส่อะไรล่ะ สมมุติเราอยากจะ add เมนูแล้วก็ add เมนูเพจใช่ไหม ปึ๊บแบบนี้ เดี๋ยวขอดู code หน่อย อ๋อไม่ใช่ต้อง add เมนู admin ครับ add admin เมนู แบบนี้ ดูซอฟตัวอย่างนะครับว่าเขาเขียนกันยังไง function ชื่อนี้ add ชื่อนี้ text ผมยืมเลยแล้วกัน เอาใหม่นะปึ๊บ ชื่อนี้นะครับ ไปวางตรงนี้ ก็มีชื่อสลัก อะไรพวกนี้ลองดูซิว่ามาไหม มาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวเมนูชื่ออะไร Custom Menu Title นี่ไงครับ Custom Menu นี่เห็นไหมครับมาแล้ว คลิกไม่ไปนะครับเพราะว่าเรายังทำไม่ครบ ก็จะมี อันนี้นะครับ add menu เห็นไหมครับก็จริงๆเรื่อง add menu เนี่ยผม ค่อยไปสอน part ต่อไปว่ามัน add ยังไงนะครับอันนี้ผมแค่เอามาทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าการเขียน plugin ของตัวเองมีแบบไหนบ้าง มีแบบไหนบ้างมี3แบบมีแบบวางไปเลย กับแบบ require one แล้วก็แบบ class แบบนี้ นะครับแล้วแต่ชอบ แบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ปึ๊บ นะใช้แบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ที่เห็นว่าคลิกแล้วมัน error เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เพราะว่ามันมี redirect ไปตรงนี้ ซึ่งไฟล์นี้ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ มันยังไม่มีเนี่ย ถ้าผมไปสร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา แล้วก็สร้างไฟล์นี้ขึ้นมา แล้วผมก็ใส่ text เข้าไปข้างใน มันก็จะลิงก์ไปให้ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ ใจอ่อน นะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ เนี่ย คล้ายๆกับ ของอันนี้นะครับ คล้ายๆกับของอันนี้ ประมาณนี้ คล้ายๆกับของอันนี้นะครับ ผมยืมเลยแล้วกัน นะผมยืมเลย ไวเพื่อความไว จะได้จบคลิปนะครับเนี่ยผมมาวางนี่เลย ปึ๊บ redirect ไป ลองเซฟดูซิ ไปที่เมนู custom ปึ๊บเห็นไหมครับมาแล้ว ฮัลโหลนี่ครับ ไม่ error แล้วก็คือมันจะผ่านไปนี่แหละ redirect ไปนี่โอเค ก็สรุปก็คือการทำ plugin นะครับมี อยู่ 3 แบบที่แล้วแต่ถนัดแบบที่ 1 ก็คือการสร้าง code ชุดนี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่ function ลงตรงนี้เลยนะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบ require one ไม่ใช่ แบบนี้ แบบ require one แล้วก็ใส่ plugin dir path ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์แล้วก็ค่อยไปเขียน function ในโฟลเดอร์นั้น ในโฟลเดอร์นั้น แบบนี้กับแบบที่ 3 ทำเป็น OOP ก็ include ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ตามด้วยชื่อไฟล์ แล้วก็เขียนเป็น class ตามด้วยชื่อ class ตามด้วย pattern นี้นะครับเนี่ย pattern เนี้ยบังคับนะ ต้องเขียนแบบนี้นะ เนี่ย function construct เนี่ย class ชื่อถ้าใครเขียน PHP ก็จะเข้าใจ นะต้องไปศึกษา PHP เบื้องต้นว่าการเขียนคลาสแบบ OOP เขียนยังไงนะครับ ก็คลาสชื่อคลาสแล้วก็ function construct แล้วก็ add action เข้าไปตรงนี้ ส่วนข้างล่างก็เป็น function ที่เราต้องการจะเขียนเพิ่มขึ้นมานะ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ถามได้ แล้วก็หลังจากเขียนเสร็จปุ๊บ เอาชื่อคลาสตัวนี้นะครับ มา ใส่ชื่อตัวแปร แล้วก็เท่ากับ new ชื่อคลาส ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดด้านหลังแบบนี้ด้วย นะเพื่อให้มันทำงาน ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ